สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่กองบิน 5 จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุด ที่เราจะขึ้นไป KHAO LOMMUAK นั่นเองครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเส้นทางขึ้น KHAO LOMMUAK อันดับแรกเราก็ต้องไปลงทะเบียนที่ซุ้มตรงทางขึ้นก่อนนะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่าย 40 บาท แค่นั้นเลยครับ ตรงจุดนั้นก็จะมีเสื้อขายด้วยนะครับ ส่วนห้องน้ำก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือ บรรยากาศโดยรวมวันนี้ก็ ฟ้าครึ้มนิดๆนะครับ น่าจะอากาศกำลังดี ไม่น่าจะมีฝนครับ ก็ลงทะเบียนเสร็จแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงเราก็เดินขึ้นกันเลยครับ เพจเราเน้นรีวิวเส้นทางอยู่แล้วครับ เปิดมาถึงเราก็จะเจอบันไดเลยนะครับ ก็จะเป็นบันได ยาวๆเลยครับ บันไดก็จะมี 496 ขั้นนะครับ ก็จะชันมากบ้างน้อยบ้าง แต่โดยส่วนมากก็เฉลี่ยประมาณ 40 องศาได้นะครับ ที่นี่ก็เปิดให้ขึ้นได้ตั้งแต่ 6 นาฬิกาไปถึง 9 นาฬิกานะครับ แล้วก็จะให้ลงไม่เกินเที่ยง ให้เริ่มเดินลงนะครับ เพราะว่าตอนเที่ยงด้านบนก็จะร้อนมากเลยครับ ที่นี่ไม่ได้เปิดให้ขึ้นทุกวันนะครับ วันที่เปิดนั้นถ้าเราสังเกตง่ายๆก็คือจะเป็นวันหยุดยาวที่มีวันหยุดมากกว่า 3 วันขึ้นไปนะครับ หรือติดตามจากเพจนะครับ เพจกิจกรรมพิชิตยอด KHAO LOMMUAK 902 ฟุต แล้วก็กรณีที่มีฝนตก แล้วก็ทางหน่วยติดภารกิจสำคัญก็อาจจะงดกิจกรรม โดยแอดมินก็จะโพสต์แจ้งให้ทราบทางหน้าเพจ Facebook นะครับ ช่วงครึ่งแรกก็จะเป็นบันไดอย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็ครึ่งหลังก็จะเป็นไต่เชือก เลาะตามโขดหิน การแต่งกายก็ เน้นบังคับให้เป็นรองเท้าผ้าใบครับ เพราะว่า ด้านบนนั้นยอดหินจะมีลักษณะแหลมคมครับ แล้วสำหรับ ผู้หญิงที่มือบอบบางหรือว่าผู้ชายนะครับ ก็แนะนำให้เตรียมถุงมือมาด้วยนะครับ เพราะว่าเราต้องไต่เชือกขึ้นไป แต่อย่างผม ทำงานมือด้านอย่างนี้ก็ไม่ต้องครับ สบายๆ ส่วนเวลาที่เราใช้ขึ้นลงก็ขึ้นอยู่กับร่างกายแต่ละคนครับ โดยเฉลี่ยก็ 1 ชั่วโมงถึง 3 ชั่วโมง ส่วนมากผมก็จะใช้ เวลาในการถ่ายรูปข้างบนมากกว่าเดินอีกครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดบริการหนึ่งแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกว่าห้ามถ่ายรูป ห้ามถ่ายวิดีโอ แล้วก็ ห้ามบินโดรนครับ จริงๆรูปภาพที่ห้ามก็คือ ภาพที่จะถ่ายติดสนามบินนะครับ เวลาเราถ่ายรูปก็ให้เน้นถ่ายออกไปทางทะเล เพราะว่ามันก็จะเกี่ยวกับความมั่นคงครับ ถึงที่นี่จะความสูงไม่มากแค่ 902 ฟุต แต่ก็อย่าลืมพกน้ำมาด้วยนะครับ เพราะบางทีเราก็เดินขึ้นกว่าจะถ่ายรูปกว่าจะเดินลงก็ใช้เวลานาน ก็ห้ามลืมนะครับ อย่างน้อย 1 ขวด แล้วก็ ถ้าใครขึ้นลงช้าก็อย่าลืมทานอาหารเช้ามาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาหิวข้างบน ตอนนี้เราก็ถึงที่จุดบริการที่2แล้วนะครับ ก็ยังคงเป็นบันไดอยู่ครับ ลุยต่อยาวๆเลยครับ พอเรามาถึงจุดบริการที่ 3 จากนี้ไปก็ไม่มีบันไดแล้วนะครับ แต่เราจะเจอกับการไต่เชือก ก็ตามรูปเลยครับ ถ้าเทียบความยากง่ายไต่เชือกก็ยากกว่าเดินบันไดอยู่แล้วครับ ยังไงก็ฟิตซ้อมร่างกายมาดีๆนะครับ จะได้สนุกกับการ มาเที่ยวมาเดินขึ้นเขามาชมวิว ถ้าร่างกายไม่พร้อมความสนุกอาจจะหายไปเยอะเลยนะครับ พอขึ้นมาสูงๆก็เริ่มมีวิวให้ชมแล้วนะครับ แต่ว่าถ่ายเยอะไม่ได้ครับ เดี๋ยวติดสนามบิน ไปกันต่อครับ ภาพบางช่วงก็อาจจะทำให้ชวนเวียนหัวหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมต้องไต่ขึ้นมือเดียว แล้วก็ <laughs> อีกมือหนึ่งถือกล้องอยู่ครับ ถ้ารูปถ่ายติดนักท่องเที่ยวท่านใดมาก็ขออนุญาตขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่า เลี่ยงไม่ได้จริงๆครับ เพราะบางช่วงเราต้องรอเข้าคิวกันขึ้น เพราะว่าที่นี่เปิดเฉพาะวันหยุดครับ ทำให้นักท่องเที่ยวยังไงก็เยอะครับ เราไม่สามารถมาวันธรรมดาที่ไม่ใช่วันหยุด มันก็เลยทำให้คนจะเยอะทุกวันเลยครับ นี่ครับความชันที่เราต้องเจอ จริงๆผมก็อยากตั้งกล้องถ่ายให้ได้โมเมนต์ในการไต่ขึ้นแบบนี้นะครับ แต่ว่า แบบนี้ถ้าทำคนเดียวมันก็จะลำบากหน่อยครับ ถ้าทำสองคนก็ต้องคอยส่งกล้องกันอีก ก็เลยไม่ค่อยจะสะดวกเท่าไหร่ แต่จริงๆก็อยากได้ภาพมุมนั้น เพราะว่า เราจะได้เห็นโมเมนต์ว่าการขึ้นจริงๆอ่ะมันต้องขึ้นแบบลักษณะไหน ที่ KHAO LOMMUAK นี่ก็จะมีความสูงที่ 902 ฟุตนะครับ หรือว่าถ้าแปลงเป็นเมตรก็ 275 เมตรจากระดับน้ำทะเล ก็เข้าใจว่าที่เขาบอกเป็นฟุตเพื่อที่ว่าตัวเลขจะได้ดูเหมือนเยอะครับ ระดับความยากสำหรับผมที่นี่ก็ จัดอยู่ ในระดับง่ายนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลด้วยนะครับเพราะว่า ในขณะที่ผมรอบางคนที่เขาขึ้นลงเนี่ย สำหรับบางคนก็เป็นเรื่องที่ยากพอสมควรเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็น จุดถ่ายรูปสวยๆอีกจุดหนึ่งนะครับ ถ้าเราไปยืนตรงปลายหินแล้วก็มีเพื่อนถ่ายให้ก็จะสวยมากเลยนะครับช็อตนี้ ลุยกันต่อครับ ยังเหลืออีกเยอะ ต่อจากนี้มันก็จะ ไต่ชันนะครับอีก 2-3 จุด แล้วก็เดี๋ยวก็จะถึงแล้วครับ และแล้วเราก็มาถึงจุดไฮไลท์แล้วครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ น่าจะยากที่สุด สำหรับบางคนนะครับ เพราะตรงนี้นักท่องเที่ยวก็จะรอคิวกันเยอะแล้วก็จะมี น้องๆทหารนะครับมาคอยให้บริการนะครับ มาคอย save ความปลอดภัยรูปถ่ายถ้ามีคนถ่ายให้ก็จะสวยแบบนี้เลยครับ พอพ้นจากจุดนี้ไปเราก็จะขึ้นถึงยอดแล้วนะครับ ไปกันครับไปดูวิวข้างบนว่าจะสวย ขนาดไหน จุดบริการสุดท้ายจุดที่ 4 ถึงแล้วครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านบนของ KHAO LOMMUAK ครับ เราก็จะเห็นวิว 360 องศาเลยนะครับ แต่ว่าผมก็จะเน้นถ่ายทางฝั่งทะเล บรรยากาศดีมากเลยครับวันนี้ไม่มีแดดแล้วก็ลมพัดเย็นสบายครับตรงนี้ก็เป็นป้ายผู้พิชิต KHAO LOMMUAK ให้ได้ถ่ายรูปเก๋ๆถ่ายมุมไหนก็สวยครับเมื่อขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้แล้ว ถ้าใครจะเดินซนๆอย่างผมก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ปกติเขาก็จะเดินไปด้านหน้าศาลากัน พอดีมันค่อนข้างมีคนผมก็เลยอ้อมมาด้านหลัง ก็ได้เห็นมุมแปลกๆสวยๆครับ ที่นี่ก็มีพระพุทธรูปแล้วก็รอยพระพุทธบาทจำลองให้ได้ กราบไหว้สักการะกันด้วยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนักท่องเที่ยวเข้าคิวรอถ่ายรูปคู่กับ การยืนชูธงนะครับ จุดนี้มีธงให้อยู่2อัน ถ้าไม่อยากรอคิวนานจริงๆเราเอาธงไปถ่ายมุมอื่นก็ได้นะครับ เพราะบนนี้สวยทุกมุมเลยครับ จุดนี้ผมก็ไม่ต้องรอคิวใครเลยคว้าธงมาถ่ายได้เลยเพราะว่าเขาไปรอคิวกันที่จุดเดียวแล้วครับ อันนี้ผมก็ลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะมีจุดถ่ายรูปลับๆอยู่ด้านล่างแต่ก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับเพราะว่าอันตรายพอสมควร ก็จะไปยืนอยู่ตรง ชะง่อนหินตรงนั้น จะไปยืนตรงนั้นก็ต้องมี skill ปีนป่ายนิดนึงแล้วก็ มันค่อนข้างอันตรายครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมยืนถ่ายให้ดูแล้วก็ไม่แนะนำให้ทำตามดีกว่าครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่3ของผมนะครับที่มาพิชิต KHAO LOMMUAK ก็ มายืนถ่ายรูปเป็นรางวัลให้กับตัวเองครับ ก็จบแล้วนะครับกับการรีวิวพิชิต KHAO LOMMUAK ที่ความสูง 902 ฟุต อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามเพจแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ